อาณาจักรร้อยล้าน มาร์คธาวิน นักสะสมแบรนด์เนม คลังสมบัติกว่า 50 ล้าน อาณาจักรร้อยล้าน มาร์คธาวิน ช่างทำผมไฮโซ ทำงานจนรวย มาร์คธาวิน เพียเซียวตง hairstylist ไฮโซพันล้าน เจ้าของร้านไมสารมาร์คไต้หวัน and Hair and Elite Lifestyle โดยคุณมาร์คได้เผยเอาไว้ว่า มาร์คอยู่ในวงการมา 30 ปีทำไมออกงานสังคมก็เป็นได้แค่ช่างทำผมที่เก่งที่สุด แต่อยู่ในร้าน บางคนก็หาว่ามาร์คแต่งตัวสวยออกงาน แต่ตัดผมไม่เป็นหรอก โทษทีถ้าตัดไม่เป็นทุกวันนี้ฉันจะทุ่มเงินเป็นร้อยล้านกับร้านทำผมทำไม มาร์คไม่ได้โปรยเงินเล่นๆ เวลาเหนื่อยทุ่มเททำงานไม่ต้องบอกใครสำหรับมาร์คใครไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไป มาร์คสนใจแต่คนที่รักเรา คนมาทำผมกับมาร์คไม่ใช่คนคิดต้นทุนสีหลอดหนึ่งแต่เขาเข้ามากับมาร์คเขาต้องว้าวกลับไป เพราะว่าเราทำในสิ่งที่เป็นตัวตนของเราเข้าไปทั้งหมด เริ่มรู้สึกว่ารวยและประสบความสำเร็จตอนไหน หลายปีแล้วรู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่ต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น มาร์คอยากเป็นแรงบันดาลใจให้ช่างผมไทยว่า เราสามารถทำสิ่งที่ดีระดับ world class ได้ มาร์คอ่อนภาษาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ผลักดันตัวเองจนสื่อสารภาษาอังกฤษได้ และพยายามทำทุกวิถีทางให้มีวันนี้ ต้องกล้าฝันและอย่าหยุด ต้องคว้าไขว่หาโอกาสด้วยตัวเอง เชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด มาร์คยอมลงทุนเพิ่ม 15 ล้าน เพื่อมอบประสบการณ์ Elite Lifestyle ให้ลูกค้า ที่ชอบอะไรฟินๆ ลูกค้าที่ไม่เข้าใจความเป็นมาร์คจะบ่นว่าทำไมตัดผมร้านนี้แพงจัง ร้านเราคิดค่าตัดผม 3,000 ถึง 5,000 บาท ถ้าตัดกับมาร์ค 7,000 ถึง 10,000 บาท ทำสีผม 12,000 ถึง 50,000 บาท มาร์คอยากคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อลูกค้าตัวจริงของมาร์คเท่านั้น นอกจากนี้แล้วคุณมาร์คยังได้เปิดคฤหาสน์ 100 ล้าน เปิดคลังสมบัติของแบรนด์เนมกว่า 50 ล้าน บ้านนี้อยู่มานานกว่า 13 ปี พื้นที่ประมาณ 1 ไร่ ทั้งหมดก็ประมาณเกือบ 9 หลักครับ เกือบ100 ล้าน การตกแต่งก็เป็นการปลูกต้นไม้สวนในมูลค่า 8 ล้าน จริงๆ ต้นไม้พวกนี้ราคาแพง จุดเริ่มต้นของการเป็น hairstylist ก็คือแม่ชอบพาเราไปทำร้านตัดผม เรารู้สึกมีความสุข ตอนนั้นอายุ 18-19 ปีก็ไปปรึกษากับช่างทำผมส่วนตัว เขาแนะนำไปเรียน ค่าเรียนจบก็ประมาณ 10 ล้าน เราเรียนเมืองไทยหลายที่แล้วก็ไปเรียนต่างประเทศ ไปเรียนภาษาอังกฤษที่แคนาดา ออสเตรเลียและสุดท้ายที่อังกฤษ เป็นนักสะสมของแบรนด์เนม คลังสมบัติเสื้อผ้ารองเท้าน่าจะเกิน 50 ล้านได้ เสื้อของชาแนลตัวละ 600,000 มีตัวเดียวในประเทศไทย ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะสะสมขนาดนี้ แต่เราจะเอาใส่ตอนไหนก็ได้ ปกติช้อปปิ้งทั่วโลกครับ ซื้อครั้งหนึ่งหลายล้านนะ บางชุดก็มีไม่กี่ชิ้นในโลก เวลาออกไปไหนก็ต้องมีบอดี้การ์ด2คนทุกงาน เคยมีคนมายืนจ้องหน้า ตั้งจากนั้นก็ต้องมีบอดี้การ์ดเลย ซึ่งคุณมาร์คถือว่าเป็นเซเลบริตี้นักลงทุนแบรนด์เนมของแนวหน้าของไทยเลยแหละค่ะ